สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม โอเคผมมีตู้ใหม่เข้ามานะเป็นตู้7เทพโจรสลัดนะผมมี4 step นะฮะจะเรียกได้ว่าเป็นตู้เศษเนี่ยก็ได้นะผมแต่ว่าคือความพิเศษของมันเนี่ยคือเป็นตู้7เทพนั่นเองนะผมก็น่าจะมีแต่7เทพนะฮะ ตู้นี้เนี่ยความน่าสุ่มนอกจากเศษแล้วเนี่ยน่าจะ โบอานะผมน่าจะเป็นโบอาแฮนค็อกนะฮะที่สามารถเอาไปทำเหรียญได้นะผมและบางคนเนี่ยก็อาจจะได้มีฮอกนะผมร่าง2 ปีนะผม ก็อาจจะเอาไปเล่นได้อยู่บ้างนะครับผม ก็มาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมก็ได้เศษมาแล้วนะผม ตัวอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีพวกคูมะอะไรพวกนี้มาหรือเปล่าผมเมื่อกี้ไม่ได้กดดูอัตราการออกเลยนะฮะ แล้วก็หน้าตู้เนี่ยก็เห็นมีรอมันด้วยนะผม โอเค อ๋อมีดอฟฟี่ด้วยเหรอ ถ้างั้นน่าจะชัดเลยนะว่ามันเป็นตู้ทั้ง7เทพเก่า7เทพใหม่เลยนะผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูเลทกันหน่อยดีกว่าผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะใส่วิ่ง โบอาปะโอ้โบอานะครับผม โบอาร่างแรกฮะแต่ว่าหน้าตู้เป็นโบอาอีกร่างหนึ่งหรือเปล่าฮะ ถ้าอย่างนั้นได้ดีเลยเนี่ยตู้นี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยจะมีไหมนะครับผม ถ้ามีนี่คือตู้นี้คือแบบโอ้โคตรดีนะอ๋อหน้าตู้เป็นอีกร่างหนึ่งนะผม เกโคโมเรียมีฮอกโบอาคุมะจินเบครับผม เดอะฟลามิงโกโบอาเฮ้ย โบอาชุดว่ายน้ำเหรอ ไอ้ตู้นี้คือ มันก็ดีอยู่เนี่ยแต่คือ โอกาสออกมันก็ยากอยู่นะผมโบอาสามโบอานะผมสามโบอาเนี่ยไปทำเหรียญได้นะฮะเหรียญดีซะด้วยนะครับผม แจ๋วเลยผมได้บากี้มาแล้วก็ได้เศษนะครับผม แต่จริงๆตู้นี้มันก็ถามว่าคุ้มไหมก็ ถ้าใครอยากเอาเศษเฉยๆมันก็คุ้มนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เหรียญด้วยเนี่ยก็ คุ้มแหละมันก็คุ้มเลยได้ทั้งเหรียญทั้งเศษเลยนะผมแต่โอกาสออกโบอาทั้ง3ตัวเนี่ยมันน่าจะยากอยู่นะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยโอกาสออกเนี่ยมันดีกว่าตู้อื่นๆแน่นอนนะผมตู้นี้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ออกมาให้แล้วนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้3เหรียญโบอาเนี่ยก็มาจัดซะนะผมถ้าเพชรเหลือๆนะฮะจำเป็นมากๆเลยนะผมเหรียญดีมากฮะ โอเคได้คุมะมานะผม คุมะ เซ็ง อ๋อดอฟฟี่ ก็ตรงอะตรงปกอะผมว่า <laughs> ตู้7เทพก็ออกแต่7เทพมันก็ถูกแล้วล่ะน่าจะถูกแล้วนะครับผม ของแถมก็คือเศษเอ้ยต้องบอกว่าเศษเนี่ยเป็นของหลักแต่ว่าพวก7เทพเนี่ยเป็นของแถมโดยเฉพาะ3 OR เนี่ยเป็นของแถมอย่างยิ่งเลยนะครับผม โอเค หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาเปิดแค่อยากได้3 OR เฉยก็มีนะผมว่าน่าจะมีนะฮะแล้วก็ได้เศษเป็นของแถมอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ไม่มีเลยฮะ โอเค step ที่4รอบสุดท้ายแล้วฮะ ไป การตี ตัวระดับตำนานนะผม ก็ตู้ดีอยู่แหละก็สุ่มได้ สุ่มเลยครับผมตู้นี้ใครอยากได้เศษจัดต้องจัดอย่างเดียว อุ้ย2ตัวเลยแฮะเขาก็ได้กับมิฮอกนะครับผม แจ๋วแจ๋ว โอเค ตู้นี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครอยากได้เศษเนี่ยก็สามารถสุ่มได้เลยผมหรือว่าถ้าใครอยากได้3 OR เนี่ยก็มาจัดซะนะผมแล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นมีฮอกนู่นนั่นนะผมก็มาสุ่มได้เลยนะวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะผมใครมีว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยผมวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ